พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการสร้างปรากฏการณ์ยอดจับจองถล่มทลายในงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบแปด ซึ่งในปีนี้ Honda ได้มีการเปิดรถใหม่ทั้งหมด แปด รุ่น ประกอบไปด้วย Forza สามร้อย Monkey หนึ่งสองห้า Super Cub ซี หนึ่งสองห้า พี ซี เอ็กซ์ Hybrid พี ซี เอ็กซ์ ไฟฟ้า รวมถึง ซี บี หนึ่งพัน อาร์ Africa Twin และ Goldwing หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ซึ่งผลก็ปรากฏว่า Honda สามารถทำตัวเลขการจับจองได้สูงสุดถึง สองพันหกร้อยยี่สิบแปด คัน เป็นอันดับที่หนึ่งของงานครั้งนี้ และเป็นตัวเลขสูงสุดเท่าที่เคยมีมาเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของงานมอเตอร์โชว์และงานมอเตอร์เอ็กซ์โปซึ่งยังไม่เคยมีค่ายไหนทำได้เกินกว่า สองพัน คันแม้แต่ครั้งเดียว แต่ว่างานครั้งนี้นะครับ Honda สามารถทำได้อย่างที่ Honda เองก็เหนือความคาดหมายครับ และในจำนวน สองพันหกร้อยยี่สิบแปด คันนั้น แบ่งออกเป็น Forza สามร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คัน ซึ่งต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยครับว่า Forza สามร้อย นั้นเป็นโมเดลแรกนะครับที่สามารถทำสถิติการจับจองได้สูงสุดเกินกว่า หนึ่งพัน คัน ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาไม่เคยมีรุ่นไหนนะครับสามารถทำตัวเลขจับจองได้สูงเกินกว่า หนึ่งพัน คัน แต่ครั้งนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่ต้องบันทึกไว้อย่างต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยครับว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งในช่วง แปด วันแรกของการจัดงานนั้นยอดจับจองของ Forza สามร้อย ทำได้กว่า หกร้อย คัน และอีก ห้า วันที่เหลือของการจัดงานนั้นก็สามารถทำได้อีกกว่า หกร้อย คัน รวมแล้วนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คัน นี่คือสถิติใหม่ล่าสุดของวงการมอเตอร์โชว์ในบ้านเรา เหตุผลสำคัญที่ทำให้ Honda Forza สามร้อย มียอดจองสูงสุดในงานครั้งนี้ก็คือเรื่องของดีไซน์ รูปแบบที่มีความแหลมคม โดนใจ รวมถึงชุดไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ที่มีความสวยงาม ล้ำสมัย บวกกับการที่ Honda นั้นวางจำหน่าย Forza สามร้อย เดิมเนี่ยเป็นเวลาที่ยาวนานกว่า ห้า ปี ดังนั้นจึงมีการอั้นตลาดมายาวนาน และครั้งนี้ยอดจับจองจึงถล่มทลายเกินความคาดหมาย ทั้งที่มีราคาค่าตัวสูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท บวกกับการที่หลายคนเกรงว่านะครับราคาของ Forza สามร้อย ใหม่ หลังจบงานมอเตอร์โชว์นั้นจะมีราคาที่พุ่งสูงขึ้น จึงรีบจับจองในงานครั้งนี้กันอย่างมากมาย ในขณะที่ Monkey หนึ่งสองห้า และ Super Cub ซี หนึ่งสองห้า นั้นสามารถทำตัวเลขรวมกันทั้งสิ้นได้กว่า หนึ่งพันสองร้อยสิบหก คัน นับเป็นสถิติที่สูงสุดเท่าที่เคยมีมาของมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กที่มีราคาแพง ต้องอย่าลืมครับว่า Monkey หนึ่งสองห้า นั้นมีราคาที่สูงถึง เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาแนะนำในงานครั้งนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ไม่ถูกเลย ขณะที่ Super Cub ซี หนึ่งสองห้า นั้นวางราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ราคาแนะนำในงานครั้งนี้ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ทั้งสองรุ่นนั้นนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีตำนาน มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน แม้จะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่หลายคนก็ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นยอดจับจองของ Monkey หนึ่งสองห้า Super Cub ซี หนึ่งสองห้า จึงสามารถทำตัวเลขจับจองได้สูงถึง หนึ่ หนึ่งพันสองร้อยสิบหก คัน ถล่มทลายเกินความคาดหมาย ซึ่งแต่แรกเดิมทีนั้น Honda เนี่ยคาดว่าตัวเลขจับจองทั้งสองรุ่นนั้นไม่น่าจะเกินไปกว่า สี่ร้อย คัน แต่สุดท้ายแล้วขึ้นมาถึง สาม เท่าตัว เหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้ Honda Monkey หนึ่งสองห้า และ Super Cub ซี หนึ่งสองห้า นั้นมียอดจองที่สูงมากในขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่ามันคือของเล่นนะครับที่สามารถเล่นได้ ที่ผ่านมานั้น Monkey ห้าสิบ ซี ซี เป็นของเล่นที่เล่นไม่ได้ วิ่งบนถนนโดนตำรวจจับเพราะว่าไม่สามารถจดทะเบียนได้ Super Cub ซี หนึ่งสองห้า นั้นก็เป็นโมเดลที่มาตอบสนองความต้องการของมอเตอร์ไซค์คลาสสิกที่หลายคนอยากได้ แม้จะมีราคาแพงแต่มันจับต้องได้ มีทะเบียนนะครับแล้วก็สามารถขี่บนถนนได้อย่างปลอดภัย สรุปก็คือมันเป็นของเล่นที่เล่นได้ของคนที่มีเงินเหลือใช้พอสมควร หลายคนซื้อเป็นคันที่สอง หลายคนซื้อเป็นคันที่สาม เพราะฉะนั้นนะครับทั้ง Monkey หนึ่งสองห้า Super Cub ซี หนึ่งสองห้า จึงมียอดจองที่สูงขึ้นกว่าที่หลายคนจะคาดหมายได้ในงานครั้งนี้ สรุปตัวเลขรวมทั้งสิ้นรถตลาดของ Honda นะครับก็คือ สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด คัน เป็นสถิติสูงสุดอันดับที่หนึ่งของกลุ่มรถตลาดทั่วไป และในส่วน Big Bike ทำตัวเลขจับจองได้สูงสุดอันดับหนึ่งเช่นกันครับ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คัน นับเป็นสถิติที่ถือว่าสูงสุดใน สาม ส่วนเลยก็คือตัวเลขรวมทั้งหมดของบูธ Honda สองพันหกร้อยยี่สิบแปด คัน ตัวเลขรถตลาดทั้งหมด สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด คัน Big Bike สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คัน นี่คือตัวเลขทั้ง สาม ตัวที่น่าสามารถทำสถิติสูงสุดได้ในงานครั้งนี้ เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือการบันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย และในส่วน Big Bike นั้นก็ปรากฏว่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ รวมถึงในกลุ่ม ห้าร้อย ซี ซี ทั้ง ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ซี บี ห้าร้อย เอฟ และ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ทั้งหมดนะครับยังคงเป็นพระเอกของ Honda ต่อไป ในขณะที่รุ่นใหม่อย่าง ซี บี หนึ่งพัน อาร์ นั้นนะครับก็มีราคาที่ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น บาท ในขณะที่ ซี บี หนึ่งพัน อาร์ Neo Sport Cafe Africa Twin รวมถึง Gold Wing สามรุ่นใหม่นั้นนะครับเป็นโมเดลที่มีราคาค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นตัวเลขจับจองย่อมต้องน้อยกว่ารถมอเตอร์ไซค์ตลาดในเมืองไทยของเราที่มีราคา สองแสน ถึง สามแสน บาท และนี่ก็คือความสำเร็จของ Honda กับงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบแปด ในปีนี้ครับ